ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ได้เวลาฮีโร่
ถ้าหากทางนี้ไม่ชักดาบบ้าง ก็คงจะเสียมารยาทสินะ ปราณจันทรากระบวนท่าที่หนึ่ง จันแรมคืนเทพสถิต
ส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วง
ไปคุยกับรากมะม่วง
มึงยังไม่ตาย
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ได้เวลาฮีโร่
วิชาหนึ่งดาบ อีไอ สองฟาดฟัน
คายเทพพิชิตฟ้า
รู้จักที่สูงที่ต่ำซะบ้างกลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน
สวัสดีครับ
มีอีกไหมไอ้งามไส้ ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ได้เวลาฮีโร่
ปราณจันทรากระบวนท่าที่หนึ่ง จันแรมคืนเทพสถิต จันแรมคืนเทพสถิต
วิชาหนึ่งดาบ อีไอ สองฟาดฟัน จิตอสูรวิชาเก้าดาบ อาชูรา
เทพอสูรที่เห็นเมื่อกี้พลังใจของมันทำให้เห็นภาพลวงตาแบบนั้นเลย นับว่าเยี่ยมมากแต่มันช้าไปแล้ว
ที่ช้าไปแล้ว คือแก
ほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
สองฟาดฟัน แก แรงจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ ไปเกิดใหม่ไป
สวัสดีครับ
ความโกรธแสนจิ๊บจ้อยของแกน่ะ มันช่าง และนี่คือการโจมตีสุดท้ายแบบไม่ให้พักหายใจ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับ